เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:10 น.กระทรวงการคลังเปิดอุทธรณ์เงินเยียวยาโควิด 5,000 บาทวันแรกการันตีระบบไม่ล่มเร่งตรวจสอบสิทธิ์ส่งเจ้าหน้าที่เช็คเป็นรายคน 7:29 น.ประธานสสพรรคพลังประชารัฐหนุนคลายมาตรการให้ประชาชนทำมาหากินได้บางอาชีพร้านอาหารต้องถูกตามกฎเว้นระยะทางสังคมแต่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดห้างในตอนนี้ 7:35 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนอากาศร้อนถึงร้อนจัดบริเวณภาคเหนือภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งซึ่งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝนลดลงกรุงเทพมีฝน20%ล่าสุด 7:46 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเรียกกกพ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือมาตรการค่าไฟช่วยประชาชนเพิ่มเติมวันนี้ยืนยันไม่ได้นิ่งนอนใจ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup